วันนี้จะพามาดูคอกหมูเพื่อนๆ เห็นไหมนี่คอกหมู คอกหมูน้อยๆนี่ อย่างนี้ก็ดีนะ กำลังคิดว่าจะเลี้ยงหมูเพื่อนๆก็เลยมาดูก่อน อันนี้ช่างกำลังจ้าละวัน
เยี่ยมตา
ใช้ ขนาดนั่นหนึ่งขนาดประมาณ ความกว้าง
4 เมตร
2 เมตรครึ่ง
เออ
ส่วนความยาวนี่4 เมตรเพื่อนๆ จะได้เป็น2ช่องนะคะ จะได้เป็น2ช่อง นี่เห็นไหม อย่างดีเลยเพื่อนๆคนไหนสนใจ อันนี้จะเป็นทรงโมเดิร์นเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ใช้อิฐ150 ก้อน ก่ออย่างนี้เลย ได้เป็น2ช่อง2ล็อก อันนี้อีกล็อกหนึ่ง สำหรับหมู2แม่เนาะเพื่อนๆ ดีมากเลยมาตรฐาน ก่อขึ้นอย่างนี้เนาะ อิฐกี่ชั้น1 2 3 4ใช้อิฐ4ชั้น150 ก้อน เป็นเสาไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสาไม้เนาะ สังกะสีนี่กี่ฟุตนะเจ๊
12
สังกะสีก็ใช้12 ฟุตเนาะเพื่อนๆ ตีโค้งขึ้นแล้วก็ก่อขึ้นอย่างนี้เนาะ สวยดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทำได้นะคะ งบประมาณก็ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นช่างก็ทำอย่างนี้ก็ได้เนาะ ใช้ปูนกี่ก้อนตา
สองสอบครึ่งสองสอบครึ่ง
สำหรับการก่อ ปูน2 ศอกครึ่ง ก็ก่ออย่างนี้ เทพื้น โอ้ดีมากๆเลยน่าสนใจนะคะเพื่อนๆสำหรับเกษตรที่จะเลี้ยงสัตว์เนาะ ดีจังเลย ก็ใช้งบประมาณไม่เยอะอันนี้แบบนี้ทำแบบนี้ก็มาตรฐานด้วยเนาะมาตรฐาน ถ้าใช้ไม้นี่จะไม่ทนเท่าปูนเนาะปูนทนกว่าเนาะเจ๊
แม่นแล้ว
ตรงนี้ก็มีสระน้ำด้วยเนาะเพื่อนๆสระน้ำใกล้ๆเนาะ ก็จะเย็นด้วยหมูเขาก็จะไม่ร้อน เลือกทำเลได้ดี พามาดูคอกหมูค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆคนไหนสนใจปศุสัตว์เนาะ สนใจการ ทำแบบนี้ก็ นี่ช่างของเราฝีมือดีนะคะ ช่างก็มีติดต่อได้ทางคนนี้ก็ราคาถูก ค่าแรงท่านเอาไม่เยอะค่ะ ฝีมือดีทีเดียวค่ะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆมาดูข้างในมาดูข้างใน นี่ ใช้ปูน2ก้อนเนาะ นี่เห็นไหมเนี่ย เป็นล็อกเป็นล็อกสวยงามทีเดียวเพื่อนๆราคาประหยัดย่อมเยาเนาะพามาดูคอกหมูเพื่อนๆสนใจก็ เนี่ยทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เรียนรู้เนาะเราก็มาเรียนรู้เหมือนกันโอเคเพื่อนๆคลิปนี้ไม่มีอะไรพามาดูเกษตรวิถีเกษตรนี่แหละของเราน่ะโปรไฟล์น่ะเกษตร อะไรเกษตรเราชอบหมด